เมื่อข่าวนี้เนี่ยต้องเอาใจคนรักชาติอยากจะเป็นทหารกันสักหน่อยนะครับเพราะว่ากองทัพบกนั้นได้มีการจัดห้วงการเกณฑ์ทหาร หนึ่งถึงยี่สิบ เมษายนนี้นะครับก็ชวนชาวไทยใจถึงเนี่ยสมัครเข้ารับใช้ชาติเพื่ออนาคต เพื่อเส้นทางเข้าสู่การเป็นทหารรับราชการได้แต่งเครื่องแบบ ส่งนายทหารระดับผู้พันทำหน้าที่ประธานตรวจเลือกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คณะนะครับแล้วก็ย้ำว่าการฝึกทหารคือการสร้างคนให้กับประเทศชาติเพื่อนๆว่าอย่างไรเผื่อว่าจะแลกเปลี่ยนกันโดยสุภาพแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีรายงานนะครับว่า เดี๋ยวทางกองทัพบกเนี่ยจะทำการตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบ เมษายนนี้ ก็จะเว้นวันที่ หก และก็ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน โดยที่ชายไทยครับที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารในปีนี้นะครับก็ได้แก่ผู้ที่เกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็หมายความว่าอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะครับกับผู้ที่เกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีครับที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกเลย หรือว่าการตรวจเลือกนั้นยังไม่แล้วเสร็จนะครับโดยให้เข้ารับการตรวจเลือกตามวันเวลาแล้วก็สถานที่ในหมายเรียกเข้ารับราชการทหารแบบสดสามสิบห้าครับพร้อมกับนำเอกสารไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้แก่บัตรประชาชน ใบสำคัญทหารกองเกินก็คือสดเก้านะหมายเรียกก็คือสดสามสิบห้า วุฒิการศึกษาแล้วก็ใบรับรองแพทย์ครับ สำหรับผู้ที่ขอผ่อนผันนะครับให้ไปรายงานตัวในวันตรวจเลือกด้วยนะครับ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทางกองทัพได้มีการพัฒนาระบบการตรวจเลือกทหารมุ่งสู่ทหารกองประจำการอาสาแบบสมัครใจ เปิดโอกาสให้ชายไทยเนี่ยสมัครเป็นทหารจากโครงการทหารออนไลน์ไว้แล้วจำนวนหนึ่งและก็ยังเปิดโอกาสให้ชายไทยเนี่ยสมัครเป็นทหารในวันที่เข้ารับการตรวจเลือกด้วยก็สามารถเลือกหน่วยที่จะเข้าประจำการได้นะครับควบคู่ไปกับการคัดเลือก ชายไทยที่มีคุณสมบัติตามที่ทางราชการกำหนดเอาไว้ เข้าเป็นทหารกองประจำการนะครับในช่วงการตรวจเลือกทหาร หนึ่งถึงยี่สิบ เมษายนนี้ ซึ่งก็จะทำให้กองทัพนะครับได้บุคลากรประเภททหารกองประจำการแบบผสมผสานก็คือทั้งจากการสมัครใจแล้วก็การคัดเลือกนั่นเองนะครับ ทีนี้กองทัพบกเนี่ยเขาบอกว่ามุ่งสร้างทักษะอาชีพให้แก่ทหารกองประจำการเข้าสู่ตลาดแรงงานในภาคเศรษฐกิจของประเทศด้วย มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับบริษัทเอกชนชั้นนำนะครับเพื่อรับทหารกองประจำการเข้าเป็นพนักงานทำให้ทหารนั้นมีอาชีพทันทีครับหลังจากที่ปลดประจำการกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน อัตราทั่วประเทศ เพราะว่ากองทัพบกเนี่ยตระหนักดีว่าการฝึกฝนและพัฒนาทหารกองประจำการนั้นถือว่าเป็นการสร้างคนให้กับประเทศชาติ แล้วกองทัพบกครับจึงขอเชิญชวน ผู้เล่าผู้เข้ารับตรวจเลือกในปีนี้พิจารณาข้อมูลแล้วก็สมัครเป็นทหารกองประจำการได้ตลอดห้วงของการตรวจเลือกนี้นะฮะแล้วก็สอบถามรายละเอียดนะครับที่หน่วยสัสดีเขตอำเภอหรือว่ากองสัสดีหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนั่นเองนะครับอ่ะจะเรียกว่าเป็นข่าวดีของคนที่กำลังหางานด้วยไหม นะเพราะโอกาสในการที่รับราชการนั้นก็มีสูงด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆน้องๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ